แล้วก็รายการพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1นะครับของรายการพระสมเด็จนะครับ เก่าสวยเดิมๆบ้านๆเข้ามาใหม่นะครับ บ่ายนี้นะครับ ท่านใดว่างจากการทำงานไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดช่องรายการพระ เก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ ชมกันนะครับ องค์นี้มีรอยชำรุดนะครับ มุมซ้ายมือเรานะครับ ขวาองค์พระเจ้าของเดิมต่อไว้นะครับ พิมพ์ลึกสวยมากนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเข้าบ่ายนี้นะครับ องค์ที่1ได้เก่าได้สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆร้อนๆครับ พระสมเด็จ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ องค์ที่1บางมากนะครับ แต่มีน้ำหนักนะครับ ลำดับที่1ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2ครับ พระสมเด็จเก่ามากๆนะครับ องค์ที่2เนื้อสวยๆงดงามนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ ลำดับที่2เนื้อเก่าจัดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมทั้งรายการนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ พระสมเด็จองค์ที่2ครับ ต่อกันด้วยองค์ที่3นะครับ มาใหม่นะครับ ลำดับที่3เนื้อแห้งสนิทนะครับ และมวลสารเยอะครับ เกศทะลุซุ้ม พระสมเด็จเก่าสวยครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับเดิมๆนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับลำดับที่3ขวัญใจมหาชนนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ บ้านๆเก่าๆต่อก็ได้องค์ที่4นะครับ จะเหมาจะแยกนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาเบาๆนะครับ พระสมเด็จ มวลสารสวยๆเนื้อแน่นๆนะครับ ได้ธรรมชาติครับ ลำดับ ที่3ครับที่4ครับพระสมเด็จ สวยมากนะครับ มวลสารหลากหลายชนิดนะครับ กระจายอยู่ทั่วนะครับ ทั้งองค์ครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่4สุดยอดความเก่าและสวยนะครับ ทั้งรายการนะครับ รอบบ่าย ต่อไปก็เป็นองค์ที่5นะครับ องค์นี้ มีลงรักปิดทองเก่านะครับเดิมๆบ้านๆคลาสสิกนะครับรักเก่าโบราณอายุ100 กว่าปีนะครับ อธิบายด้วยภาพนะครับ ความเก่าและสวยครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมสุดๆนะครับ องค์ที่ 5 ครับ ลักเก่าๆแห้งๆนะครับ มีปิดทองนะครับ ด้านหน้านะครับจะเห็นรอยปิดทองชัดเจนครับ องค์ที่ 5 ต่อไปก็เป็นองค์ที่ 6 ครับ มีเข้ามา 6 รายการนะครับ พระสมเด็จเหมามาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อหามวลสารเยอะมากนะครับ มีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าแห้งมากๆครับ ลำดับที่ 6 เกศทะลุซุ้มนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ครับ ตามตำรานะครับ สวยงามมากครับ น่าจะมีร่องรอยผ่านการใช้นะครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมครับ องค์ที่ 6 นี้ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่าหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ประสบการณ์สูง เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง 2498 นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมมากๆนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองสวยงามนะครับ สวยคมชัดและประสบการณ์สูงครับ หลังยันนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมมากๆนะครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดเพชรบุรีครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ท่านใดที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองนะครับ เหรียญดีประสบการณ์สูง เป็นบล็อกนิยมนะครับสระอิลอยนะครับ จะมีสระอิชิดกับสระอิลอยนะครับ ตรงนี้นะครับ อินทโชโตนะครับ หลวงพ่อทองสุข สภาพก็มีใช้มาบ้างนะครับ เหรียญก้นกระป๋องนะครับ เหมายกห่อมาใหม่ๆนะครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งตามธรรมชาตินะครับ ผิวสวยๆเดิมๆครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อทองสุข 2498 ครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ 2472 นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับ เหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญยอดนิยมนะครับ วัดกลางบางแก้ว สุดยอดหายากนะครับ สภาพผิวเดิมๆบ้านๆเก่าๆ สวยสมบูรณ์นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ จังหวัดนครปฐม สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ นานๆจะมีเข้ามานะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญประสบการณ์สูงมากครับ ยุค 2472 นะครับ หลวงปู่บุญ เหรียญชินราชครับ ต่อกันด้วยสุดยอดหายากอีกหนึ่งรายการนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ เจ้าตำรับพระปิดตาหลังแบบอันลือลั่นนะครับ นี่คือรูปท่านเลยนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ สร้างน่าจะตามประวัติสร้างแค่รุ่นเดียวนะครับ มีแค่รุ่นเดียวนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรียังสวยนะครับเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับยุค24กว่าๆเป็นเหรียญหายากนะครับ2434นะครับเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีมีสุข2434ครับ หลังเป็นพระปิดตานะครับที่ระลึกตัวหนังสือโบราณนะครับ ที่ระลึกงานกฐินวัดปากทะเลนะครับ เพชรนะครับเพชรบุรีนะครับยังใช้ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะมาอยู่นะครับ วัดเครือวันนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล สวยงามนะครับเหรียญหน้าโล่นะครับครึ่งองค์เนื้อทองแดงเก่า2434ครับ สุดยอดหายากนะครับ อีกหนึ่งเกจิเก่ายอดนิยมนะครับสมุทรสงครามนะครับ หลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามครับ วัดเจษฎารามนะครับ เกจิ แห่งลุ่มน้ำท่าจีนนะครับเมื่อปี 2494 เหรียญสร้างในงานอายุครบ 72 ปีนะครับ 2494 พระครูมหาชัยบริลักษ์นะครับสมุทรสาครนะครับ คำว่ามหาชัยนะครับบริลักษ์หรือหลวงพ่อเชยนะครับวัดเจษฎาราม สภาพใช้มานะครับ แต่ยังสวยนะครับเนื้อโลหะเก่ามากครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ จัดส่งได้ทันทีนะครับก่อน 17 นาฬิกาครับ เหรียญหลวงพ่อเชยนะครับบางมากนะ เหรียญเก่าโบราณนะครับที่นานๆจะเจอสักเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหล่อเนื้อสำริดเงินเก่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ สุดยอดหายากนะครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับโบราณ สุดยอดพุทธคุณสูงนะครับหล่อหูขวางนะครับยุค2466ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สภาพงดงามมากนะครับ ผิวเดิมๆแห้งๆนะครับประสบการณ์สูง เหรียญหล่อยอดนิยมครับเนื้อสำริดเงินเก่า ในรอบปีนะครับจะเจอสักเหรียญนะครับหายากนะครับพ.ศ.ตรงนี้เลยนะครับ2466ยังเห็นชัดเจนนะครับ รายละเอียดตามพื้นเหรียญก็เริ่มขึ้นสนิมนะครับ หล่อหูขวางนะครับปากปิงนะครับ บางมากครับ หลังยันใบพัดนะครับยัน3นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหล่อประสบการณ์สูงครับหลวงปู่สุข ปิดท้ายรายการนี้นะครับเหรียญเก่าเกจิยอดนิยมภาคใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีพ่อท่านนุ้ยครับ สุดยอดหายากนะครับพ่อท่านนุ้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหลังเสือนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง สวยมากๆครับกระไหลแห้งๆเก่าๆพ่อท่านนุ้ยอายุ78 2479นะครับ ปีพศที่สร้างนะครับ2479อายุ78ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะครับโบราณนะครับขอบกระบอกครับ เหรียญยอดนิยมหลัง เสือครับพ่อท่านนุ้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมมากๆสายใต้นะครับ เผื่อเจอลูกศิษย์นะครับอยากได้ไปใช้ไปบูชาติดต่อกันเข้ามานะครับ พ่อท่านนุ้ย2479ครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่143นะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม